หนูจะรับผิดชอบอย่างไร2 วันผ่านไปแล้วนี่เข้าวันที่3แล้ว นะครับ เหตุการณ์ยังไม่เกิดลูก เหตุการณ์ยังไม่เกิด หนูควรจะออกมาขอโทษสังคมนะลูกนะ เมื่อคืนผมนอนไม่หลับครับ ผมก็วิตกกังวลนะครับ วิตกกังวล อันที่หนึ่ง เนื่องจาก หมอปลาย ออกมาพยากรณ์ว่า ภายใน2 วันจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ หนัก นะครับ ปกติผมไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับเด็กแล้วครับ นะครับผมก็รู้วิถีชีวิต เขาว่าเขาทำมาหากินอย่างไงอะไรอย่างไงนะครับ แต่ว่าที่ผมต้องออกมาพูดมาเตือน ไอ้หนูคนนี้เนี่ย เพราะว่าคนชนบทคนบ้านนอกคนต่างจังหวัด เขามีคนเชื่อถือ เขามีแฟนคลับเขาเยอะพอสมควร มันสร้างความตื่นตระหนกตกใจมากนะครับ ในไลฟ์สดผมเมื่อเย็นเนี่ยผมบอกเหลือเวลาอีกประมาณ 6-7 ชั่วโมงเนี่ย ครบ2 วันตามที่หมอปลายทำนายถ้าไม่เกิดแล้วหนูจะรับผิดชอบอย่างไรนะครับ นี่ก็เกินมา เกิน2 วันเข้าสู่วันที่3แล้วนะครับ ก็ยังไม่เป็นไปตามคำทำนาย ที่เขาคาดเดานะครับ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่านะครับ ไม่มีพลายกระซิบไม่มีอะไรแล้วครับ อ่านข่าวคำนวณ แล้วก็ทายส่งเดชไปอย่างนั้นแหละครับ แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันทำให้ชาวบ้าน แนวชายแดนทั้งหมดเนี่ย เขาตกใจเขานอนไม่หลับ ใครจะนอนหลับครับ สงครามครั้งที่แล้วการปะทะครั้งที่แล้ว ทหารยังไม่ได้ประกาศเตือนให้อพยพเลยอยู่เฉยๆไอ้ลูกแตกมันลอยมากลางอากาศแล้วพรึมเขาเสียชีวิตทันที นะครับเคลื่อนย้ายหนีกันไม่ทันนะครับโรงเรียนยังเปิดอยู่โรงพยาบาลถูกยิง แล้วหนูไปพูดอย่างนั้นเนี่ย ประชาชนเขา ยิ่งตื่นตระหนกนะครับไอ้หมอดูคู่หมอเดาเนี่ยนะ ทำนายถูก หนูจะรับผิดชอบอย่างไร2 วันผ่านไปแล้วนี่เข้าวันที่3แล้ว นะครับ เหตุการณ์ยังไม่เกิดลูก เหตุการณ์ยังไม่เกิด หนูควรจะออกมาขอโทษสังคมนะลูกนะ ครับ ออกมาขอโทษสังคมนะ แล้ว คนบ้าๆบอๆที่มันเชื่อหนูเนี่ยมันมีเยอะไง แม้แต่ฮุนเซนยังเชื่อหนูเลย นะครับ อยากให้คำทำนายของหนูแม่น ไอ้ฮุนเซนแม่นบ้าโพสต์มาเลยว่าได้รับทราบข่าวจากกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ว่าประเทศไทยจะบุก ขอ ยกเลิกการประชุม รัฐสภา ในวันนี้ เพื่ออยู่บัญชาการรบ คนบ้ากับคนบ้าไปเจอกันมันก็ลำบากเนาะ คนบ้ากับคนบ้า คำพูดของหนูเนี่ย มันทำให้ประชาชนตื่นตระหนกนะ ถ้าพูดตามกฎหมายจริงๆหนูมีความผิดชัดเจนแล้วลูกนะครับ ผมเองไม่อยากไปตอแยกับเด็กก็ได้ออกมาเตือนในฐานะที่เป็นคนแก่คนหนึ่งนะครับที่หวังดีกับประเทศชาติ สถานการณ์อย่างนี้ อย่าทะลึ่งนะครับอย่าทะลึ่งนะครับชาวบ้านเขาแตกตื่นเขาตกใจนะครับชาวบ้านเขาแตกตื่นเขาตกใจ ท่านรู้ไหมครับ การเจรจาเริ่มวันนี้วันที่4วันที่5วันที่6วันที่7ผมวิเคราะห์ ด้วยตัวผมเองนะครับเท่าที่ความรู้พอมี ไม่เป็นผลอะไรแล้วครับคุยกันก็ไม่รู้เรื่อง เขมรก็ยืนยันตามกติกาเดิมนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มภาวะความตึงเครียด บริเวณแนวชายแดน ถามว่าสงครามจะเกิดไหมครั้งที่สองผมเชื่อว่าเกิดครับ ผมเชื่อว่าเกิดนะครับ เชื่อว่าเกิด แต่ทำไมฮุนเซนต้องมาโพสต์ เมื่อคืนฮุนเซนออกมาโพสต์ประมาณ ทุ่มเศษๆว่า ตลอด 24 ชั่วโมง ในขณะที่ข้อเท็จจริงทหารเขมรเสริมกำลังเข้าประชิดแนวชายแดนเต็มไปหมดเลย นะครับ ส่วนตัวผมวิเคราะห์ว่า ฮุนเซนไม่กล้าประชุมสภาครับ มันจะมีฝ่ายค้านถามว่าที่ฮุนเซนส่งทหารไปรบไปลุกลานดินแดนไทยเนี่ย ทหารเขมรเสียชีวิตกี่คน ฮุนเซนตอบมาสิจำนวนทหารที่หายสาบสูญไปและเสียชีวิตในสนามรบเนี่ย กี่คน ฮุนเซนมันตอบไม่ได้ ไม่กล้าตอบ มันก็เลยอ้างว่าไทยเตรียมแล้วอพยพราษฎรเตรียมจะบุกรุก กัมพูชา ข่าวเท็จ อ้างหนีสภา ไม่กล้าตอบ นะครับไม่กล้าตอบ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับไม่กล้าตอบ แล้วก็จะอ้างไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งไม่มีทางไป ก็ให้ทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงอีกให้มีสงครามอีก มันก็จะได้ไม่ต้องประชุมสภา จะได้ไม่ต้องไปตอบว่าทหารกัมพูชาสูญเสียไปเท่าไหร่ บาดเจ็บไปเท่าไหร่ ถ้าเปิดเผยความจริงมา ฮุนเซนฮุนมาเน็ตคือคนพ่ายแพ้ จะถูกประชาชนชาวกัมพูชาประณาม นะครับจากที่อยากจะเป็นฮีโร่ก็เป็นไอ้เลว นะครับรบแพ้ นะครับ แล้วญาติพี่น้องของทหาร 6,000 กว่าชีวิตของกัมพูชาที่เสียชีวิต ตอบคำถามหน่อยทำไมไม่มาเก็บศพเขาให้สมเกียรติของ ทหารที่เสียชีวิตในสนามรบตามคำสั่งฮุนเซน หนึ่งถ้ามันไปเก็บศพ สาเหตุที่ไม่กล้ามาเก็บศพผมวิเคราะห์เอานะครับ มันไม่กล้ามาเก็บครับ หนึ่งพื้นที่ มันเป็นป่าเขา สองไอ้คนฝังระเบิดเข้าไว้เนี่ยมันเสียชีวิตไปแล้ว คนมาเก็บไม่รู้เรื่องต้องไปเหยียบกับระเบิดพอเหยียบกับระเบิดปึ้มเข้ามาปุ๊บ มันเป็นดินแดนในเขตพื้นที่กัมพูชา มันก็จะประจานว่านี่ไงมึงฝังกับระเบิดเข้าไว้ นะครับ ฝังกับระเบิดเข้าไว้ และมันก็จะประจานความพ่ายแพ้ให้ทั่วโลกประจักษ์นะครับ โดยเฉพาะคนกัมพูชาจะรู้เลยว่าฮุนเซนมึงพ่ายแพ้ทหารไทยตายแค่10 กว่านายแต่เราตาย 6,000 กว่านาย แม่ทัพหาอะไรวะ แต่ผมเรียน ฮุนเซนนะครับท่านเป็นแม่ทัพที่ขี้ขลาดตาขาวมาก ท่านไม่กล้าที่จะใส่ชุดลายพรางทหารคุณมเนตด้วยนะครับ ได้แต่เรียนมานะครับ แม่ทัพที่กล้าหาญต้องมาบัญชาการที่แนวรบสิท่านต้องแต่งเครื่องแบบมาบัญชาการแนวรบที่แนวชายแดน ร่วมเป็นร่วมตายกับทหารของท่าน นะครับ ท่านต้องมา ไม่ใช่ไปนั่งเห่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่นักรบ ถ้าเปรียบ สงครามยุทธหัตถี ก็เหมือนแม่ทัพฝ่ายตรงข้าม นั่งอยู่บนคอช้างแต่แม่หลบอยู่หลังพุ่มไม้ไม่กล้าออกมา ชนช้าง ถ้าฮุนเซนเป็นนักรบจริง อ้างว่าเป็นนักรบลูกชายท่านก็เป็นพลเอกทหารเคยเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบก ท่านต้องออกมาบัญชาการรบที่แนวหน้าสินะครับ แล้วถ้ามันมีข่าวว่าท่านรับบาดเจ็บสักหน่อยอะไรหน่อยโอ้ยขวัญกำลังใจทหารท่านก็ดีนะครับ ขอให้ท่านประกาศมานะครับไม่ใช่ไปนั่งเห่าเขาเรียกไม่ใช่บัญชาการรบครับนั่งเห่าในห้องแอร์นะครับนั่งเห่าในห้องแอร์ ท่านนั่งเห่าในห้องแอร์ครับ นะครับ ถ้าเก่งจริงท่านต้องออกมาบัญชาการรบสิครับ นะครับ F16 จะได้ไม่ต้องบินไปบอมบ้านท่าน จะได้บอมถูกจุดเนี่ยตรงฐานบัญชาการเหมือนกองพลน้อย ของท่านสองกองพลที่ละลายไปในการปะทะครั้งที่แล้วนะครับ เก่งจริงออกมาครับ เสียชีวิตแบบวีรบุรุษนะครับ นี่มันไม่แน่จริงนี่หว่านะครับ แล้วมาพูดว่าบัญชาการรบนะครับ